สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับแนมในช่อง senam245 อีกแล้วนะคะเนาะ วันนี้จะเป็น random นะคะ กลับมาในหัวข้อที่ว่า เขากำลังคิดอะไรเกี่ยวกับคุณอยู่ในเวลานี้เนาะ เขากำลังคิดอะไรเกี่ยวกับคุณอยู่ในเวลานี้ เรามาดูกันนะคะ นึกถึงหน้าเขานะ เขาคิดอะไรเกี่ยวกับคุณนะในเวลานี้ แนมจะขอเปิดทีเดียวนะ เลือกมาก่อน เขาคิดอะไรเกี่ยวกับคุณอยู่นะในเวลานี้ 8 ใบนะ อันนี้เดี๋ยวค่อยเลื่อนขึ้นไปเนาะ ก็อ่านข้างล่างก่อนนะ สิ่งที่เขาคิดเกี่ยวกับคุณเลยนะคะเนาะ อย่างแรกเลยนะ เดี๋ยวนะมันโฟกัสไหมเนี่ยไพ่ โอเค กล้องโฟกัสอยู่เนาะ เขารู้สึกว่า เขาอยากที่จะได้คุณคืนมา ไม่รู้ว่าคุณและเขาเนี่ยมีปัญหากันหรือเปล่า หรือว่างอนๆกันไหมอะไรกันไหมเนาะ หรือว่ามีปัญหาอะไรกัน เขาเหมือนอารมณ์ประมาณว่าอยากได้เธอคืนมา ตอนนี้อาจจะชั่งใจแล้ว คิดแล้วว่าเฮ้ยแบบ เสียคุณไปไม่ได้เนาะ ไม่อยากเสียคุณไปเลยอะไรประมาณเนี้ย เพราะคุณแบบช่างมีค่ากับเขาเหลือเกิน เขาเห็นคุณค่าในตัวของคุณ แล้วก็ในความสัมพันธ์เนี้ยมากๆเลยนะคะเนาะ ในเวลาเนี้ยรู้สึกว่าเฮ้ย เหมือนมีการมองกลับย้อนไปอะ ในช่วงเวลาเก่าๆหรืออะไรประมาณนี้ที่แบบเคยมีร่วมกัน เคยทำร่วมกันอะไรประมาณเนี้ย แล้วก็เป็นอะไรที่แบบ มันก็มีความคิดถึงนะ แล้วมันก็รู้สึกว่าเห็นคุณค่า มากๆเนาะ ในเวลานี้ แล้วก็รู้สึกว่าเนี่ย มีการแบบว่า อยากจะทำอะไรดีๆให้กับคุณน่ะ ค่อยๆทำเนาะ อยากจะมีการตอบแทนคุณงามความดีที่คุณทำเนาะ คุณน่าจะน่ารักกับเขามากๆ อะไรกับเขามากๆ แล้วเขาก็รู้สึกว่า เพราะฉะนั้นน่ะ เขาก็ต้องทำอะไรเพื่อคุณมั่งนะ ทำอะไรดีๆให้กับคุณบ้างนะ อะไรประมาณเนี้ย คุณเป็นอะไรที่เหมือนแบบ โดดเด่นมากเลยในใจของเขาตอนนี้คือเป็นคนที่เหมือนรู้สึกว่า เหมือนเขาเห็นแต่คุณในสายตาในเวลาเนี้ย เนาะ และสิ่งที่เขาคิดเกี่ยวกับคุณอีกก็คือเขาอะรู้สึกว่าเนี่ยถึงแม้เราสองคนจะมีความขัดแย้งกันบ้าง ไม่เข้าใจกันบ้าง ไม่ลงรอยกันบ้างอะไรกันบ้างก็ตามอะ เขาเองอะถามว่าเขาเจ็บปวดไหม เจ็บปวดนะ เขาไม่ได้อยากให้เราสองคนมีปัญหา หรือไม่ได้อยากให้เราสองคนแบบ ต้องทะเลาะกัน หรือบางทีอะคนกรณีบางคนเนาะ เขาอาจจะมีเรื่องบางเรื่องที่ปิดบังไม่ให้คุณรับรู้ หรือว่ามีอะไรหลบซ่อนไว้ แล้วแบบคุณอาจจะรู้สึกว่าเขาไม่จริงใจกับคุณอะไรกับคุณอะไรประมาณเนี้ย เขาเองก็รู้สึกเจ็บปวดเนาะ แล้วก็รู้สึกว่าอยากจะแบบว่าทำให้มันกลับมาดีเหมือนเดิม อะไรเหมือนเดิมนะคะ เพราะว่า เขารักคุณนะ เขารักคุณเนี่ย เขาแบบรู้แหละว่าคุณกำลังจะไปหรือเปล่าเนี่ย คุณกำลังเหมือนจะหนีเขาไป คุณเหมือนเริ่มจะทำใจได้ เขาก็จะดึงรั้งคุณไว้เนี่ยดูสิ เนาะเหมือนมีการแบบฉุดขาไว้ อะไรไว้นะ แบบไม่ให้เธอไปอะ เออ เพราะรักนะ เขารู้สึกเขารักคุณ เขาต้องการคุณเนาะ ให้อยู่กับเขาตรงนี้อะไรตรงนี้อะไรประมาณเนี้ย เขาเองก็ตั้งใจแล้วนะว่าเขาจะอดทนแล้วก็เหมือนอารมณ์ประมาณว่าทำดีให้กับคุณเนาะ จะค่อยๆทำดีให้คุณเนาะ เออ แบบเหมือนแบบอารมณ์ประมาณว่าเพื่อให้คุณน่ะกลับมารักเขาเหมือนเดิมอะไรกับเขาเหมือนเดิมแบบกลับมาเถอะนะเดี๋ยวฉันตั้งใจจะทำสิ่งดีๆให้เธอนะอะไรประมาณเนี้ยเนาะมีการแบบตั้งใจอะเขารู้แหละว่าคุณมีความชัดเจนมากๆในเวลาเนี้ยคุณอาจจะแบบเออไม่เอาแล้วอะไรแล้วหรือว่าอย่างที่บอกเนี่ยจะไปแล้วเหมือนคุณเริ่มทำใจได้แล้วอะคุณเริ่มทำใจได้คุณเริ่มแบบเออมีความสุขแล้วอะไรประมาณเนี้ยแบบมีเขาอยู่หรือไม่มีเขาอยู่คุณก็เริ่มแบบอะโอเคแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันเหมือนเขาก็รู้เนี่ยเหมือนคุณอาจจะแบบมีเงื่อนไขหรือว่ามีอารมณ์ประมาณว่าเออเนี่ยแบบเนี่ยนะแบบฉันไม่เอาแล้วนะอะไรประมาณเนี้ยฉันแบบคุณแบบเหมือนอารมณ์ประมาณว่าไม่แคร์เขาอะเออแล้วก็แบบเหมือนไม่เอาแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาอะยังอยากที่ต้องการที่จะกลับเข้ามาอยู่เนาะแล้วเขาเนี่ยเขายังอยากให้เราเป็นความรักอย่างเงี้ย Ten of Cups เป็นความรักเป็นครอบครัวเนาะแบบอารมณ์เริ่มต้นกันใหม่ได้ไหมกลับมารักกันแบบเดิมได้หรือเปล่าอะไรได้หรือเปล่าเนาะเขายังมีความรักแล้วก็ความรู้สึกดีๆให้กับคุณมากๆแล้วก็มีความปรารถนาที่แบบเอออยากให้เรากลับมาเนาะอยากให้กลับมาเป็นคนรักเป็นครอบครัวด้วยกันเหมือนเดิมอะแล้วยังไงอีกเขาคิดว่าเขาอยากทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันมั่นคงเข้มแข็งเนาะระหว่างคุณและเขาอะอยากค่อยๆสร้างขึ้นมาอยากจะปกป้องดูสิเห็นเปล่าเหมือนยักษ์เนี่ยตนนี้ที่ปกป้องเมืองเอออยากสร้างความสัมพันธ์ขึ้นมาใหม่ให้มั่นคงแข็งแรงนะแล้วเขาก็รู้สึกว่าอยากจะทำให้คุณมีความสุขอยากทำให้คุณยิ้มได้เนาะก่อนหน้านี้อาจจะทำให้คุณเศร้าเสียใจหรือทำให้คุณรู้สึกแบบไม่โอเคก็อยากจะมาทำให้คุณมีความสุขแล้วหลังจากนี้เนี่ยจริงๆเขาพยายามที่แบบว่าเหมือนคอยดูอยากรู้ว่าคุณน่ะชอบอะไรไม่ชอบอะไรก็จะพยายามทำให้คุณหรือว่ามีการเรียนรู้จากสิ่งที่ทะเลาะหรือมีปัญหากันไปเนาะแล้วก็เป็นอารมณ์ประมาณว่าเออเนี่ยจะไม่ทำแบบนั้นอีกนะเหมือนได้รับบทเรียนแล้วว่าเออมันไม่โอเคนะสิ่งนั้นสิ่งนี้อะไรประมาณเนี้ยก็ไม่อยากให้มันเกิดขึ้นอีกเนาะ แต่คนคนนี้ ก็เหมือนเป็นอารมณ์แบบคิดเองเออเองคนเดียวนะไม่พูดให้คุณรับรู้ เก็บไว้คนเดียวแต่ว่าเห็นค่าคุณมากๆไหมเห็นค่าดูสิเนี่ยนั่งทับหีบสมบัติไว้อยู่เนาะแต่ไม่บอกไม่พูด ให้คุณรับรู้นะซึ่งไม่รู้ทำไมเหมือนกันเนาะ เนี่ยเขาอารมณ์ประมาณว่าพร้อมเสี่ยงเข้ามานะในความสัมพันธ์เนี่ยรู้แหละว่าเอ้ยมันอาจจะยากคุณอาจจะมีกำแพงกับเขาแล้วอย่างที่บอกคุณอาจจะเริ่มแบบ อยากจะไปแล้วโอเคแล้วได้แล้วอะไรประมาณนี้เนาะ แบบไม่อยู่ตรงนี้ก็ได้อะไรเงี้ยเขาก็พร้อมเสี่ยงเข้ามา ต่อให้ มันจะเป็นยังไงก็แล้วแต่ก็พร้อมที่จะเสี่ยงนะ นี่ต่อไปเนี้ยเขาจะทำอะไรที่มันถูกต้องที่มันแบบแฟร์ๆให้กับคุณนะคะเนาะเหมือนเขาได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่างแล้วแหละว่าเขาเองก็อาจจะต้องโตขึ้นเขาเองก็อาจจะต้องแบบ เหมือนเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นอะไรมากขึ้นหรือทำอะไรที่มัน แฟร์ๆให้กับคุณมากขึ้น แล้วเขาก็มองว่าเขาจะทำแบบอย่างทันทีทันใดด้วยนะคืออารมณ์แบบทำทันทีอะ คือจะไม่รอแล้วก่อนหน้านี้อาจจะมีการลังเลหรือว่าอาจจะมีการยึกๆยักๆหรือแบบเอาไว้ก่อนหรืออะไรประมาณนี้แต่ตอนนี้รู้สึกว่ามันต้องทำตอนนี้แหละเพราะคุณจะไปแล้วไง คุณเริ่มอยู่ได้แล้วอะคุณเริ่มแบบ ไม่เป็นไรแล้วอะไรประมาณเนี้ย เนี่ยตัวเขาเองอะถ้าคุณมองว่าเฮ้ย เขาแบบไปมีใครหรือเปล่าระหว่างที่แบบ มีปัญหากันไปหรือเขาแบบมีคนใหม่หรือเปล่าเปล่านะเนี่ยมันเป็นอารมณ์แบบอยู่คนเดียวเห็นไหมสันโดษอยู่คนเดียว เนาะ ไม่ได้ไปมองใครใหม่เลยนะคะหรือว่าไม่ได้ไปมีใครใหม่เลย อยู่คนเดียวแล้วก็อาจจะโฟกัสแค่เรื่องของคุณเนี่ยแหละอะไรเนี่ยแหละ เนาะ เนี่ย <coughs> เหมือนคนคนนี้เขาแบบ โฟกัสในเรื่องของคุณมากๆนะจริงๆแล้วเนาะ แล้วเรามาดูกันว่ายังไง อันนี้อาจจะขอสับหลังกล้องเนาะเพราะกลัวว่าจะแบบ มีอะไรที่ YouTube ปิดกั้นหรือเปล่านะ <chuckles> บางรูปบางไพ่อะไรเงี้ยหน้าไพ่อะ ใบแรกอันนี้ได้อยู่ นี่เขารู้สึกว่าเขาคิดว่าเขาอะอยากให้คุณกลับมาเชื่อใจเขาอีกครั้งเนี่ยแสดงว่าตรงกับไพ่ทาโร่ตอนแรกเนาะว่าเขารู้สึกว่า คุณอาจจะรู้สึกไม่เชื่อใจเขาแล้วไม่มั่นใจในตัวของเขาแล้วหรือแบบรู้สึกว่า เขาเชื่อใจได้มากแค่ไหนอะไรประมาณเนี้ยเขาก็รู้สึกว่าเขาอยากดึงความเชื่อใจอะให้กลับมาเนาะ อยากให้คุณเชื่อใจเขาโดยการกลับมาแบบรักกันเนี่ยแนบชิดสนิท ชิดเชื้อกันอย่างเงี้ยเหมือนเดิมนะ เนี่ย เพราะตัวเขาเองนะสิ่งที่เขาคิดคือเขาต้องการและปรารถนาในตัวของคุณมากนะดูสิ จริงๆอะเขาต้องการตัวของคุณมากเห็นเปล่าเป็นอารมณ์แบบงูเหลือม <chuckles> อยากเขมือบเนาะอะไรประมาณเนี้ยเออเขาจริงๆเขาชอบในรูปร่างในแบบ คือ มีความหลงใหลในตัวของคุณน่ะถ้าหากสมมุติว่าสำหรับคนที่มี18บวกกันแล้วอย่างเงี้ยเขาก็แบบเฮ้ยต้องการแล้วก็ชอบในเรื่องแบบเนี้ยมากๆแต่ถ้ายังไม่มีคือก็อยากมีอะอยากมีมากๆรู้สึกแบบ ต้องการรู้สึกดึงดูดเนาะดึงดูดมากๆเลย อืม เนี่ยตอนเนี้ยเขาอยากจะบอกว่าเขาตื่นรู้แล้วนะตื่นรู้ในคุณค่าของคุณแล้วในสิ่งที่คุณทำให้เขาหรืออะไรก็แล้วแต่เนาะก่อนหน้านี้อย่างที่บอกอาจจะแบบ ไม่ได้แคร์อะไรมากมายหรือว่าแบบไม่ได้คิดอะไรมากมายอะไรอย่างเงี้ยเรื่องของคุณน่ะเออแต่ตอนนี้เหมือนแบบเห็นคุณค่าในตัวของคุณมากๆเลยเห็นคุณค่าเยอะมากๆนะจากเมื่อก่อนอาจจะแบบ จะอยู่ก็อยู่จะไปก็ไปอะไรประมาณเนี้ยแบบอาจจะไม่ได้สนใจอะไรมากมาย ตอนนี้นี่แบบไม่ได้แล้วนะปล่อยมือไปไม่ได้แล้วเนาะ อืม แล้วก็ เนี่ยจริงๆอะเขาอยากจะมาดูแลมาปรนนิบัติคุณนะคะมาดูแลมาแบบ มาทำดีๆให้กับคุณอะไรให้กับคุณนะแบบอยากทำให้คุณสบายอยากทำให้คุณมีความสุขอะไรอย่างเงี้ย เออเนาะนี่คือสิ่งที่เขาคิดนะแบบอยากดูแลอยากใกล้ชิดอยากแบบ คือคนคนเนี้ยน่าจะชอบการแบบใกล้ชิดกันด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้นะแต่มันมีอารมณ์แบบอยากใกล้ชิดอยาก เข้าหาอยากนู่นอยากนี่อยากนั่นเนาะ อืมอยากอยู่ใกล้ๆอะเออ อาแล้วเรามาดูกันว่าไพ่อยากแนะนำอะไรคุณบ้าง ในความสัมพันธ์นี้นะ ใบแรกไพ่อยากบอกว่าเนี่ย คุณเองก็ อาจจะแบบ ตอนนี้ให้กลับมาคิดมาทบทวน เกี่ยวกับเรื่องความรู้สึกของตัวเองเนาะว่า เออคุณต้องการอะไรคุณอยากจะไปในแนวทิศทางไหนกันแน่คุณอยากได้อะไรในความสัมพันธ์นี้เนาะรวมถึงถ้าสมมุติมันมีความยุ่งยากเกิดขึ้นในความสัมพันธ์นี้ก่อนหน้าเนี้ยเขาก็บอกว่า ก็ถือว่าเป็นอะไรที่เหมือนคุณได้เรียนรู้กับมันอะไรกับมันเนาะ มันเหมือนเป็นบททดสอบครั้งหนึ่งที่เข้ามาในชีวิตนั่นแหละเนาะ ให้คุณได้ก้าวข้ามผ่านมันไปนะแล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยให้คุณโฟกัสกับสิ่งที่คุณต้องการนะ เออเนาะ เขาจะยังไงก็แล้วแต่เขาต้องการอะไรก็แล้วแต่เนาะแต่ว่าตอนเนี้ยให้คุณนึกถึงความต้องการของตัวเองเป็นหลักนะคะไม่ต้องไปแบบมองว่าเฮ้ยเขาต้องการอะไรเขาคิดอะไร สิ่งสำคัญคือ สิ่งที่คุณต้องการต่างหากคุณต้องการอะไรเนาะอืม แล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยปล่อยชิลๆไปนะในความสัมพันธ์นี้ คุณไม่ต้องคิดมากเลยนะคะ ปล่อย flow ไปนะ เนาะ บางทีคุณอาจจะมีการคิดมากคิดเยอะหรือว่าคิดกลับไปกลับมาหรือเปล่าหรือว่ามีการแบบว่าแบบเครียดอะในความสัมพันธ์เขาบอกไม่ต้องเครียดนะปล่อย flow ไปนะชิลๆไปอะไรไปค่ะเนาะเนี่ยจริงๆแล้วอะ ก็อย่างที่บอกแหละว่าเดี๋ยวเขาอะจะ ตื่นรู้เองแหละในเรื่องเกี่ยวกับคุณเนาะ คุณน่าจะเป็นคนที่ทำเพื่อเขามาเยอะทำเพื่อเขามามากเหมือนกันนะคนที่มาดู random นี้เนาะ เออ เดี๋ยวท้ายที่สุดเขาก็จะตื่นรู้ของเขาเองอะไรของเขาเองนะ แล้วยังไงอีกเนี่ยเขาบอกว่าให้คุณเหมือน เขาเรียกว่าอะไรปล่อยวางแล้วก็ คิดเสียว่ามัน คิดไม่ต้องคิดอะไรซับซ้อนนะอารมณ์ประมาณว่าเออเดี๋ยวถ้าเขารักคุณเขาก็ เดี๋ยวเขาก็มาเองถ้าเขาไม่รักเขาก็คง ไม่มาเราก็คงจบกันแค่นี้อะไรประมาณเนี้ย เนาะ ไม่ต้องทำอะไรให้มันยุ่งยากหรือว่าไม่ต้องไป สร้าง ปัญหาหรือว่าสร้างเงื่อนไขให้มันยุ่งยากนะคะก็ ถ้าเขารักเดี๋ยวเขาก็มาเดี๋ยวเขาก็ เข้ามาดูแลคุณเองเนาะแต่ถ้าเขาไม่รักก็ ไม่รักอะไรประมาณเนี้ย เนี่ยอาจจะต้องหัดอยู่กับตัวเองให้ได้บ้างนะคะอยู่คนเดียวมองความต้องการของตัวเองอยู่กับตัวเองเนาะดูความรู้สึกตัวเอง ในช่วงเวลาเนี้ยไม่รู้ว่าห่างกันหรือเปล่าถ้าห่างกันก็อยู่คนเดียวนะแล้วก็ มองความต้องการของตัวเอง อยู่กับความรู้สึกของตัวเองเนาะเน้นความรู้สึกของตัวเองมากๆเลยเนี่ยเยียวยาจิตใจตัวเองดูแลตัวเองนะรักตัวเองนะคะพูดจาดีๆกับตัวเองหรือว่าทำอะไรดีๆให้กับตัวเองเนาะปรนนิบัติดูแลตัวเองอะในช่วงเวลาเนี้ย อย่าเพิ่งไปหวังให้ใครมาดูแลคุณเนาะให้คุณดูแลตัวเองก่อนนะ แล้วเขาก็บอกว่าคุณน่ะมีค่ามากนะจริงๆแล้ว แล้วคุณก็เหมาะสมคู่ควรที่จะได้รับอะไรดีๆ ทั้งในเรื่องความรักความการงาน ความสำเร็จต่างๆในชีวิตเนาะเพราะฉะนั้นคุณอย่าด้อยค่าตัวเองหรือว่าอย่ารู้สึกว่าตัวเองไม่มีค่านะ เพราะจริงๆแล้วคุณน่ะเป็นคนที่น่ารักหรือว่าเป็นคนที่ดีมากๆนะคะแล้วก็เป็นคนที่คู่ควรได้รับสิ่งดีๆนะคะ อะ ขอบคุณนะคะสำหรับการรับชมรับฟังนะ ชอบกดไลค์กด Subscribe เป็นเพื่อนกันใน channel นี้แล้วก็พบกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย